ครับ เดี๋ยวสจรีวิวนี้เราจะ test ตลับเกม Nintendo Switch ตัว มันไม่โฟกัส <laughs> Super Mario Bros. Wonder นะครับ ตลับ USA ก็ใช้ test เฉยๆครับ กล่องหาย อ่ะ นี่ test กับเครื่อง OLED นะ ผมก็สายดิจิตอลด้วยสิ ถ้านี่มา นะครับ นะครับ กล้องไม่ชอบโฟกัส โอเค เข้าเกมได้ปกตินะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำการจัดส่งให้เมื่อตอนเช้า ประมาณรอบ ไม่เกินเที่ยง เนาะ อ๋อลืม ปูนินก็ชอบมีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์ เสียง เกมก็ค่อนข้างภาพสวยดีครับ ขึ้นจอใหญ่น่าจะดี แต่พอดีผมไม่ค่อยสายนี้เท่าไหร่ นะครับ ผม จะเป็น อันอื่นมากกว่า โอเค ครับจะทำการจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณครับ